Hi สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ vlog เกี่ยวกับการจัดตารางเวลากันเรานะคะ เกี่ยวกับ1วันของเราว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มันตรงไปตามแผนไหม ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือเราแบบว่าฝันไม่ดี ก่อนเราไปเรียนเราก็มาปล่อยปลากันก่อนนะคะ พอเราไปทำบุญเสร็จแล้วนะคะ จิตใจเราก็โอเค มีสติในการเรียนเพิ่มมากขึ้น เช้าวันนี้เราก็จะเริ่มเรียนภาษีกันนะคะ บอกเลยว่าง่วงนอนมาก พอเราเสร็จจากเรียนเราก็มาทำงานต่อกันเลยนะคะ ทุกคน งานช่วงนี้ก็จะยุ่งเยอะหน่อย เพราะว่าใกล้สอบแล้ว เราก็ต้องรีบตามงานของวิชาต่างๆที่อาจารย์สั่งครับ เพื่อที่เราจะได้เอาเวลาที่เหลือนะคะ ไปทำอย่างอื่นค่ะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจัดตารางเวลาชีวิตที่ดีนะคะ เราก็จะมีเวลาส่วนตัวในการเอาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ การบริหารเวลาที่ดีจะช่วยให้เรานั้นทำงานเสร็จหรือทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ โดยไม่ใช่การทำทุกอย่าง เรียกง่ายๆว่าการใช้เวลาอย่างฉลาดและคุ้มค่านั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้เรานะคะประหยัดเวลาที่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับงานนั้นๆด้วย โดยเราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายไปจนถึงการใช้ขั้นตอนสำคัญในการเริ่มต้นจัดการเวลา พอเราจัดแจงทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาขับรถไปซื้อของกินกันนะคะทุกคน ซึ่งของกินไม่ไกลจากหอเราเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเดินช้อปปิ้งก่อนนะคะ รับบรรยากาศแบบชิลๆอย่างเงี้ย อยู่ดีเราก็ได้ของกินมา โอ้โห งงไหม ก็กลับไปไปเลี้ยงแมวต่อนะคะ แมวชื่อแต๋วค่ะ ไปดูความน่ารักของเขากันเลยค่ะ พอเราเลี้ยงแมวอันเป็นที่รักเราเสร็จเราก็จะกลับมากินข้าวกันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปจัดแจงทำความสะอาดห้องที่เราอยู่กันนะคะ เริ่มต้นด้วยการเก็บของทุกอย่างให้มันเข้าที่นะคะ คือแบบว่าจัดให้เป็นระบบระเบียบ คือมองไปแล้วสะอาดหูสะอาดตากันค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ พอจัดของเรียบร้อย เราก็จะมากวาดห้องกันเลยนะคะทุกคนคือห้องรกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพิ่งย้ายออกจากหอเก่ามาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พอเราทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมมาทำความสะอาดเตียงนอนที่เรานอนกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการ พับ ผ้าห่มไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาหยิบจับห่มอย่างเงี้ยจะได้สะดวกค่ะ พอเราจัดการ ผ้าปูที่นอนเราเสร็จนะคะ หรือว่าผ้าห่มเราก็จะมา จัดการ ข้างบนตู้เย็นกันค่ะ เพราะว่ามันรกมาก เราก็แบบว่า จัดแจงอะไรให้มันแบบเข้าที่เข้าทางเป็นระเบียบมากขึ้น ไปดูกันเลยค่ะ
จากการสำรวจนะคะ เกี่ยวกับการทำ SWOT เกี่ยวกับการจัดตารางเวลาชีวิตว่า1วันของเราทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ช่วยให้เราแบบว่า ตรงต่อเวลาแล้วก็สามารถแบบว่า ลุกขึ้นมาแบบว่าวันนี้เวลานี้เราทำอะไรไปบ้าง ตั้งแต่เราตื่นเช้าไป